เอาเราไปไปซะไปซะตั้มไป
ให้เขาสงสารถ้าเป็นกูอ่ะกูรู้สึกสมเพชตัวเองมากเลยนะเว้ยที่ต้องให้คู่ต่อสู้ช่วยอ่ะ อ้าวเดี๋ยวไป
แล้วตำรวจไม่มีชิบหายแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
ตั้มมึงสวย
แค่มึงจะไปนอนมึงก็บอกไอ้สัตว์
บอลหนีอีกรอบ
อ้าวได้ครับคุณลูกค้า
ไหนรถมึงอะรถมึง
ผมขออนุญาตไปพาวรถนะครับ
บาร์นะคุณบอล
เดี๋ยวผมไปพาวรถให้ครับเดี๋ยวผมไปกับคุณโนนะพี่โน
ผมว่าลุงก็ไปนอนได้แล้ว
กูรอมึงไปนอนไงเดี๋ยวไปพร้อมกัน
อาจจะเห็นมันเป็นศพ
เห็นลุงเหนื่อยแล้วลุงไปนอนได้แล้วผมว่า
ชิวอยากไปนอนพร้อมมึง
โอ้โหพักผ่อนบ้างเถอะลุง
ไม่เป็นไร
จะเหนื่อยพอเหนื่อยฟรีนะเนี่ย
เดี๋ยวกูไปพักแล้วเดี๋ยวกูไปพักแล้วเดี๋ยวกูไปพักยาวแล้ว รอไปนอนพร้อมมึงนี่ไง
โอ้ยผมว่าไปได้แล้วมั้งลุงก็น้องๆลุงไปได้แล้ว
เฮ้ยไหวพวกกูก็อยู่ในประเทศตลอดนี่แหละ
ไปผมว่าพักกันบ้างเถอะ
ตามประชาชีพตามแบบเบชตามประชาชีพ นี่ก็เฮียแล้วตำรวจหน้าโดนยึดค้อน ปกติมึงนอนกี่โมงเนี่ย ไอ้บอลไอ้ตั้ม
ครับ
ปกติมึงนอนกี่โมง
เสียงเวลา
ก็
ครับ
เสียงเวลาวะ
ถ้ากูถามจริงปกติมึงนอนกี่โมงปกติมึงนอนกี่โมง
ก็เวลานี้แหละครับ
ถ้ามึงจะไปนอนมึงก็บอกไอ้สัส กูไม่ได้ตีกลับมึงเราตายหรอกไอ้เหี้ยบ้าไง ไปเร็วไปเร็วแท็กซี่มาแล้วมา
ไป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 
เอากันถ้าแท็กซี่พามึงหนีรอดกูจะไม่ตามมึงโอเคปะ
เออเออถ้าแท็กซี่พาพารอด
แล้วแล้วแล้วขึ้นมาด้วยกันอย่างนี้มันจะรอด
ก็ไม่ก็ก็นี่ไงก็รอดไงน่าจะรอดแหละ
กูขับตามไปเฉยกูไม่ตาม
เฮ้ยนี่พาแบบโอ้ยมือหนึ่งแท็กซี่มือหนึ่งนี่
บอลมึงโชว์ศักยภาพหน่อยเว้ย
ชิวๆอยู่แล้วไงชิวๆอยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้หลุดละอันนี้หลุดละอันนี้หลุดจริงอันนี้หลุดจริงอันนี้หลุดจริง
เออพี่ตีขับกล่าวด้วยเออ
อ้าวแล้วมันแบบอ้าว
บอลกูอยากเล่นกิจกรรมว่ะไอ้เหี้ยแล้วเขาตามมา ก็เนี่ย
ดูบอลไปรักเพื่อนแค่ไหนดูดิเนี่ย
บอลกูว่าไอ้เดี๋ยวถ้ามึงไปขวามีมีมีให้แบบไต่ขอบนะเอาจริงแล้ว โอ้โหมึงดูรถเขากับรถเราอุ้ยอุ้ยพี่ตีกาก
เฮ้ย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 เกินไปปะเนี่ยเฮ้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 ยเกินไปเหี้ยเกินไป
อ้อมมาได้นะ
ก็มาดูเลย
มาข้างหลังอะ
โอ้รถจากกลางเลยเฮีย แม่งรถจากเน่าอ่ะ
คุณลืมหรือเปล่ามีทางขึ้นอ่ะ
กูมีสมองไงพี่
หรือเปล่า
เฮ้ยตีมาด่ามึงโง่อ่ะเฮียไอ้เฮียบอลด่ามึงโง่
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวพี่ตีครับผม
ไอ้ตีมาด่ามึงว่าโง่อ่ะ
บอลละบอลด่าบอลอ่ะ
ลูกค้าแป๊บนึงครับว้าอย่า
ให้ให้ให้มันไปรับก่อนให้มันไปรับก่อน
คนที่ชนชนได้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ลงก่อนครับขออนุญาตต้อมก่อนเพราะตอนแรกมันเบิกมาพามามันไม่สมบูรณ์
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยว
เหี้ย
พาว
รอบรอบรอบต้นจัดกว่าสามสี่อ่ะคันเนี้ย
คือก็คือจบแล้วไอ้เหี้ย พาวมาคือรถพร้อมวิ่ง
เดี๋ยวพี่ก็รู้ทีเนี้ย ว่าเบนซ์ของพี่อ่ะจะสู้แท็กซี่ผม
ไปไปไป
เอาให้รอดนะเอาให้รอดนะเอาให้รอดนะ
เอาให้รอดนะ
ไม่ให้ออกไม่ให้ออก
เอาให้รอดนะ
เอาให้รอดนะ อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วย
ที่รอดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รายงานด้วยไม่รายงานสถานที่ด้วยเอา
ไอ้ทำง่วงจัดไอ้เหี้ยแต่ปาก
บอลมึงทำ
ไปเลย
กูทำอยู่ไหนมึงไม่เห็นหรอ
โรเบิร์ตโชว์ไป
กูนึกว่ามันจะใช้
ระเบิดเอาหน่อยระเบิดเอาหน่อยเอ้ย
โอ้โห
เอ้ยสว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 ยจริงสวยจริงสวยจริง
เด็กเด็กเด็กสองเด็กสองยางแต่ไม่หมด
ไอ้ตามขับไปไอ้ตามขับไปไอ้บอลไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้ตามขับ
ผมไหวผมไหวลุง
ไอ้เหี้ยไอ้ตามไปขับ
เหินเหินเหินสู้เหินสู้เหินสู้เหิน
สู้สู้สู้โอ้ไม่ได้เหินไอ้เหี้ย
ไม่ได้เหินเลยเหี้ย
เหมือนเหมือนเหมือนเขายอเราเล่นอ่ะ
เหี้ยไหวมึงไหวมึงไหวมึงไหว
ขอขออีกทีครับกล่องซ่อมเหลือกล่องนึงครับ
ไอ้เหี้ย
ขออีกทีครับขออีก
ไอ้ตามไอ้ตามไอ้ตามขับดิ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 
ตามมึงขับแต่ละชีวิตมึงชีวิตมึงแขวนอยู่บนเส้นได้ละ
เอาไปตามขับตามขับ
ทักแชทเด้งไม่หยุดเลย
ขึ้นก่อนนะอย่าเพิ่งนะ อ่ะตามเพื่อนมึงไหว ชีวิตมึงแขวนอยู่บนเส้นได้ละ
ชิวระเบิดชิว
ตามมึงคิดถึงหน้าจาอุด้งไว้ไอ้เหี้ย
ปัด แบบปัดให้มันปัด
แต่ถ้ามึงทนไม่ไหวเอาไม้พวงมาฟาดเลย
ไปเข้ากลางลำเลย
พี่อยู่
มึงทำอะไรอ่ะมึงไม่ไปไหนโว้ย มึงรอเขาชนเลยดิ โอ้โห สวยสวยสวย
ตามเหินนี้เหินนี้สวย
สวยเพื่อนเหินสวยตามเหินสวย
สวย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 จริงสวยจริง
ตามไม่ได้ตามไม่ได้แล้ว
สวยจริงสวยโอ้มันสวยจริงมันสวย
ดับสนิทสิดับลง
ขอขออีกทีครับพี่ขออีกทีครับ ลุงลุงขอยืมของซ่อมหน่อยไหมลุง
เรื่องอะไร
ผมเลขอ่าหนึ่งศูนย์ห้าสามครับลุง
เราขับทุกคนเลยนะเราจะขับทุกคนนะ
ไอ้กูขับไปกูขับไปกูขับ
อ่างั้นลุงขับอ่าลุงขับ
ไอ้แม่งเหี้ยกูสวกูอยากตายเหี้ย กูแบบมันเป็นตัวตลกไอ้เหี้ย
มึงเพิ่งรู้ไม่ไม่มึงเพิ่งรู้ตัวว่าตัวมึงเป็นตลก
ไอ้เหี้ย
มันตลกตั้งแต่มึงอาวุธไปเก็บเลยเว้ยตั้มมันก็เป็นตัวตลกแต่วินาทีนั้นเลยเว้ย
เหี้ยกูแบบ
เดี๋ยวกูขับให้เดี๋ยวกูพามึงรอดเว้ยตั้มกูว่าฝีมือกูไหวอยู่
มึงเชื่อมั่นในลุงดิวะตั้ม
ในจูเชื่อมั่นในกูเชื่อมั่นในกู
ดี
เจ็ดโด
เอาตัวก็รู้แล้วเอาตัวก็รู้แล้ว
กูงงว่ะไอ้เหี้ยกูทำยังไงดีวะ
โดนเขาทันล่ะเจ็ดเอ้ยไอ้ตั้มทำเล่นไป
ไปไหนละ
ลงล่างแล้วลงล่างลงล่าง
ธรรมดา
ไอ้เหี้ยระเบิดเอาจัดไอ้สัส
ข้างหน้าเลย ตึกตึกตึกปูนอะ
เหมือนเขาปล่อยลุงแล้วเนี่ย
อันนี้รอดจริงอันนี้รอดจริง
ไอ้ตั้มอาจจะมีสิทธิ์ว่ะ
ดีครับจะได้ไปพักผ่อนกันบ้างเดี๋ยวจะเหนื่อยกันสักเปล่า
เซิร์ชตรงนี้มึงเซียนไหมเหรอ จำได้
ลุงทำลุงทำอะไรอ่ะลุง รถผมไม่ใช่สามสี่นะลุง
นี่ไงนี่ไงนี่หลอกล่อนี่ไงนี่ไงแผนนี่ไงเห็นนะเนี่ยดูดิหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วนะเนี่ย
ตั้ม
หลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
เอาไปอยู่
ได้ป่ะท้ายหลุดไปมึงก็ตายอยู่ดีไว้พอบาจุราชนั่งรถมากับมึงอยู่ตอนนี้
ก็ใช่ไงกูก็งงว่ามันเพื่ออะไรกูกูจะดีกูดีใจเพื่ออะไรกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มาตำรวจหน้าตำรวจเลี้ยวซ้าย
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ยังไม่หลุดเลยมันมาโอ้
รถกูพังว่ะไปต่อไม่ได้
รถพัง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 ละรถก็พังละรอรอรอตามรอตามรอ
ขวาข้ามสะพานอ่ะข้ามสะพานข้างๆร้านร้านเสื้อร้านเสื้อข้างตำรวจอ่ะ
อันนี้เหินสุดละอันนี้เหินติดละอันนี้เหินสุดติดนะอันนี้ติดติดอันนี้ติด
ไม่ได้รถพัง
รถเขาพังซ่อมได้อันนี้ซ่อมได้แล้วหนีได้
เหินอ่ะพูดไม่ถูกเหมือนกันหลังคาเลย
มึงรอดแล้วเพื่อน มึงรอดตายอีก
รอดจริง
อาสามสี่อ่ะแต่สมรรถภาพรถแม่งเครื่องเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย ปรับมาแบบอย่างเน่าอ่ะร้อยอย่างปีอ่ะ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ลุงก็ไปกันได้แล้วครับกับเนี่ย
อันนี้รอดจริง
แล้วมึงดีใจไหมเนี่ย
อีดิเฮียรอดแล้วไอสัตว์เขาลุงอุตส่าห์ช่วยกู
เดี๋ยวเพื่อนดีแล้ว
มาแล้วจะเก็บวุฒิอีกไหม
อะไรมึงรู้สึกว่าตัวเป็นตัวตลกไหมตาม
จะเก็บวุฒิอีกไหม
อะไรนะครับ
ชนสุดดีมีชนสุดดีแต่มอนเฮดนะเว้ย
ไม่เห็นแล้ว
บัตรประกันผมไม่มีแล้วอะ
เอา น้องๆที่เข้ามาใหม่
เอาง่ายเว้ย ถ้ามึงเอาพวกกูได้เดี๋ยวกูจะบอกความจริงกับมึงไว้ตั้ม
จริงตั้ม
ใช่ ถ้าอยากรู้ความจริงก็รีบชนซะ
มึงรู้ไหมว่ากูกับไอ้บอลวางแผนกันมานะ
อ่ะ
บอลขี้ลืม
จริง มีส่วน ไม่กูจะบอกความจริงกับมึงก็ได้ถ้างั้นอะถ้ามึงชนชนเขาได้
เจอแล้ว
ขอหันเลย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 
ไม่ได้ชนด้วย
อาหารแล้วครับพี่แจ๊ค
เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ
ขอขับไง
ครับนี่ครับรีบกินรีบติดคอครับพี่เอ้ยเท่านี้ครับ
เอาเราไปไปซะไปซะตั้มไป
ให้เขาสงสารถ้าเป็นกูอ่ะกูรู้สึกสมเพชตัวเองมากเลยนะเว้ยที่ต้องให้คู่ต่อสู้ช่วยอ่ะ
ไปดิ
ไปดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่หลุดรอก่อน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 เดี๋ยวไม่หลุดเดี๋ยวไม่หลุดรอก่อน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 
เอาตามมึงละอ่ะ
ตามไป
ปวดหัวว่ะ
ลงไปทางหนำม้า
วน
กลับไปลานคาสิโนทีนึง
เมื่อกี้
ไปทางที่ซ่อมรถ
เหินดิตั้มไอ้สัตว์
มึงต้องเหินหนีมึงสู้ความเร็วเขาไม่ได้
ไม่น่าจะหลุดพี่โน
เนี่ยมึงเหินเนี่ยมึงเหินเนี่ยมึงเหินเนี่ยตั้ม
ซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยเออ
ไม่ทัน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 
เออเออโอ้โหแดงเลยเฮีย
รถมันเกาะแปดมันก็เป็นอย่างงี้ตั้มอันถึกทนหน่อย
มันมีสักสามร้อยป่ะขึ้นมาดิ
ซ่อมไปครับซ่อมไปครับซ่อมไปครับ ซ่อมไปครับซ่อมไปซ่อมไป
ตั้มเรียกอะไรตั้มเรียกอะไร
เจ็ดเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่
แม่งเงินก็ไม่จ่ายเอาเงินแท็กซี่
เฮียเดี๋ยวกูยืมก่อน
ยืมห้าพันคืนห้าหมื่นนะปะ ทำไรอ่ะรู้ว่าซ่อมเราจะชนดูดิ พี่แม่งโคตรสุดยอดเลยพี่จริง
แต่พี่จะซ่อมรถมึงหลอนที่อะไรเนี่ย
พี่ว่าผมว่าพี่สนุกกันมามากพอแล้วนะไปพักกันไป
กูก็บอกว่ากูลงไปนอนไอ้เหี้ย
ก็บอกพวกพี่หยุดไล่ได้แล้วแกล้งๆแบบขับแบบเซ่อๆก็ไปได้แล้ว
ตั้มพามวยเลย
เอาเหี้ยเลย เสียไม่ได้กูปากดีไปเยอะกูยอมไม่ได้วะ
ทำไม่ได้มึงก็สู้ดิเพื่อนแล้วนี่มึงไม่ยอมตรงไหนเนี่ย
ที่กูทำได้เต็มที่แล้วนี่ไง
ปากดีมาเยอะด้วยนะ
สวยเพื่อนเล่นเล่นเล่นซอย
ชนกันเองแน่ๆล่ะ
ใจเย็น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 ไว้มึงเล่นใจเย็นไว้
ตั้มใจเย็นตั้มใจเย็น
มึงคือโนหนึ่งไว้ตั้มมึงเชื่อกูการขับรถอะไว้ใจมึงไว้
ต้องใจเย็นเหมือนโอซีมึงอะต้องคิดตลอดเพื่อน
เห็นปะดูดิเขาชนแล้วเห็นปะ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 เขารีบจะบัม เขารีบจะบัม
ติดตูดแล้วติดตูดแล้วข้างหน้าข้างหน้าต้องเบรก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 ดิบสวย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 
อยู่ตรง
ตั้มสวยมากตั้มสวยมาก
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าบนกระดาษ
รู้เหรอ
อ๋อยักกับกูมีสวิตช์เบสอ่ะ
ไอ้ถีเหี้ย ไอ้ถีรถพังแล้วไอ้สัตว์
ขอขอคอยเทียคอยเทียอะ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรผมจำไว้ เลขอะไรเลขอะไร
เจ็ดเก้าสี่ครับ
ถ้ามึงรอดแล้วเดี๋ยวกูจะเอามึงเป็นลูกกูอีกคนหนึ่งตาม
ตั้ม
เรียกเรียกพ่อสิลูก
ตั้มมึงสบตากู ได้ยินกูไหม
เออกูจะร้องไห้เฮีย
ตั้มมึงสบตากูไม่ได้ยินกูไหม
สบตาพ่อสิลูกสบตาพ่อ
สบตาพ่อแม็กเด็
สบตาพ่อแม็กเลย
ครับ
ฟังนะมึงไหวเว้ยไม่มีใครเอามึงลงถ้ามึงสลักเขามาได้วันนี้มึงจะยอมไหมเอาไม่พูดมาตีเลยบัตรประกันไม่มีได้เกี่ยวไรเพื่อเอามาเลย
เออ
ก็ตีใหม่ดิว่า
เฮีย
นี่เป็นไง
เอาตัว
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงยังรู้เลยว่าต้องทำอะไร
แต่มันอาจจะเป็นการกระทำที่โง่เว้ยแต่มึงนะสู้สู้และตายเว้ยดีกว่าตายแล้วไม่สู้เว้ย
เออเฮียอย่างงี้มึงก็กลายเป็นตัวตลกเว้ยสัตว์มึงดูดิพวกเขาเอามึงมาเล่นตลกเว้ยเฮีย
ตาตากูขอโทษนะกูขอพูดเอาช็อต TikTok หน่อย
โอเคโอเค
เอามามามา เอาพูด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 ไป
ผมพูดไปแล้วไงลุงแก
มึงต้องลงไปใส่หน้ากากก่อนปะ มึงต้องลงไปเดินแอคปะ บอส
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยลุงบินไปไหนวะ
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยพี่โด กูแตก พี่โด ช่วยด้วย ยังไม่เอากูสักบาทเลย
มีที่ชุบป่ะ
แป๊บนึงนะดูก่อนมีปะวะ มี ไอ้รัดเข็มขัด
ขอบคุณที่ยังเห็นเพราะโดนแบ็คลิสต์ป่ะต่อ ได้ตัวอะไรดีดีบ้างอย่างไอฟีฟ่า
โอ้โหคุ้มแล้วได้แบบจนไม่รู้จะได้ไงแล้ว
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ก็ เติมไปสี่หมื่นมันได้มาสี่ล้านอะ ปกติเขาได้กันล้านห้าสองล้านอะไรเงี้ย
ตอนนี้โดขายเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
โดอ่ะขายเท่าไหร่
โดโดตอนนี้ โดล้านนิดๆมั้งล้านห้ามั้ง
โอ้ยอ่ะ
พี่ตีอ่ะผมไม่ตลกพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณแล้วก็เอาพี่ตีอ่ะพี่จะตีผมนี่เอ้า
อะไรอ่ะ
เรียบร้อยเอาผมปฏิเสธลูกค้าลง
กดสูตรมันกดสูตรมันกดสูตร
ทำให้เขาไม่รู้ว่าเราปฏิเสธอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยน่าสตีนจัดไอ้
อย่างเหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้เขารู้ไอ้เขารู้เดี๋ยวผมตัวเดี๋ยวผมตัว
ลูกค้าโทรแล้วมันอ๋อไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
บอล
ปฏิเสธ
ตบรถแล้วลงตบรถแล้ว
แท็กซี่เหี้ย
ไม่ผมติดงานอยู่แต่เขาไม่เข้าใจเขาจะเร่งผมอย่างเดียวเลยผมต้องใช้วิธีนี้
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity.